สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะจะมาสาธิตการทำเมนูข้าวผัดไข่ค่ะ
Hari ini kita mai buat nasi goreng telur.
ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีน้ำมันค่ะ แล้วก็ต่อมาเป็นน้ำตาลค่ะ
Kito ado วัตถุดิบ yo ado minyok, ado saka.
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ 2 ค่ะ
Telur เบอร์ 2.
กระเทียมค่ะ
Bawe putih nah. Bawe putih hok hirih halus-halus doh.
แครอทหั่นเต๋าค่ะ
Kerot hok hirih halus-halus.
ค่ะ เป็นซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ
Yo, ซอสฝาเขียว
ข้าวสวยค่ะ
Nasi.
แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นต้นหอมซอยค่ะ
Ni daun bawe meroh nah.
ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากที่เราตั้งกระทะแล้วก็ใช้ไฟปานกลางค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ
Yo, bo kuali panah tu kito nok buh minyok nah.
แล้วก็จากนั้นก็ใส่กระเทียมเพื่อไปเจียวให้เหลืองหอมค่ะ โอเค จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ
Yo, bo lepah tu kito buh telur nah.
ค่ะ ก็ใส่แครอทหั่นเต๋าลงไปผัดกับไข่ค่ะ
Lepah tu kito buh kerot hok hirih halus-halus doh nah buh.
เมื่อผัดได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่ข้าวลงไปได้เลยค่ะ
Tu kito buh nasi.
แล้วก็จากนั้นปรุงรสด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ
Tu kito nok ปรุง dengan sos tudung hijau lah.
แล้วก็น้ำตาลค่ะ
Tu masukkan saka.
เมื่อผัดเข้ากันแล้วนะคะ ก็ใส่ต้นหอมได้เลยค่ะ
Bo kito goreng nasi wi masuk sudoh, kito buh daun bawe.
เมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยก็พร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นภาพหลังจากการจัดจานพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ